สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ตรงนี้ก็คือที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหาร ที่ตั้งที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหารก็คือ ที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหารตั้งอยู่ถนนเทศบาลสอง ตำบลพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รหัสไปรษณีย์ สามสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ รหัสไปรษณีย์ของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ สามสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับ ก็บริเวณที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เดินทางไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด นะครับ เนี่ยครับทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด นะครับ สายวารินชำราบ ถึงช่องเม็กนะครับ ผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารด้วยนะครับ ห่างจากอุบลราชธานี สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลกันเท่าใดนักนะครับ ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นถนน สี่ ช่องทางจราจรทั้งหมดนะครับ ผมก็จะพาเดินทางชมบรรยากาศอำเภอพิบูลมังสาหาร ในเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด นะครับ และก็จะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังนะครับสำหรับประวัติอำเภอพิบูลมังสาหาร ก็เดิมมีชื่อว่าบ้านกว้างลำชะโด พระพรหมราชวงศาหรือว่ากุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช ได้ขอตั้งขึ้นเป็นเมืองนะครับ เจ้าพระยากำแหงสงคราม จึงนำความกราบบังคมทูลพระกรุณา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านกว้างลำชะโดเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร เมื่อวันอาทิตย์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีกุลเบญจศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหก และโปรดเกล้าตั้งท้าวธรรมกิติกานะครับ หรือว่าจูมมณีเป็นพระบำรุงราษฎร์จูมมณี เป็นเจ้าเมืองคนแรกต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ลดฐานะเป็นอำเภอขึ้นกับเมืองอุบลราชธานี และในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอพิมูลมังสาหาร เป็นอำเภอพิบูลมังสาหารจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนมูลเหตุการตั้งเมืองพิมูลพิบูลมังสาหารนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยสอง พระพรหมราชพระพรหมราชวงศากุทองนะครับ เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สามเห็นว่าในจำนวนบุตรทั้งหมดมีหลายคน ซึ่งพอจะเป็นเจ้าเมือง เป็นอุปหาสหรือว่าอุปราชนะครับ ราชวงศ์ราชบุตรทำราชการให้แก่บ้านเมืองได้ จึงได้ มอบหมายให้ท้าวธรรมกิติกา หรือว่าจูมมณีนะครับ ท้าวโพธิ ท้าวโพธิสาราชนะครับ หรือว่าเสือ ท้าวสีฐานหรือว่าสาง ซึ่งทั้งสามคนนี้เป็นบุตรที่เกิดจากหม่อมหมาแพงภรรยาคนที่สองของพระพรหมราชพรหมราชวงศากุทอง และท้าวขัตติยะ ผูนะครับ ซึ่งเป็น น้องต่างมารดาของท้าวธรรมกิติกาจูมมณี ปรึกษาราชการงานเมือง เมื่อเป็นที่ตกลงกันแล้ว จึงสั่งให้จัดเรือและคนชำนาญ ร่องน้ำเพื่อหาสถานที่สร้างเมืองใหม่ โดยล่องเรือไปทาง ทิศตะวันออกตามลำแม่น้ำมูลจนถึงแก่งสะพือ ได้จอดเรือและข้ามไปสำรวจภูมิประเทศ ฝั่งขวาแม่น้ำมูล ทิศตะวันตกของแก่งสะพือ เมื่อเห็นว่าภูมิสถานเหมาะสมแก่การตั้งเมือง จึงทำการบุกเบิกป่า ตั้งแต่แก่งสะพือไปถึงห้วย บุ่งโง้ง ให้พอที่จะตั้งบ้านเรือนได้ สามสิบถึงแปดสิบ ครอบครัว พระพรหมราชวงศาเจ้าเมืองอุบลราชธานีจึงได้จัดราษฎรเข้าไปอยู่หลายครอบครัว พร้อมทั้งให้ท้าวชัยมงคลและท้าวอุทุมพร ผู้เป็นญาติลงไปอยู่ด้วย แล้วตั้งชื่อว่าบ้านกว้างลำชะโด เนื่องจากอาณาบริเวณตั้งอยู่ใจกลางของ สองลำห้วยก็คือห้วยกว้างอยู่ทางตะวันออกและห้วยชะโดอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ลำดับความเป็นมาของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับหรือว่าอำเภอพิบูลมังสาหาร ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าตราพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่รศ หนึ่งร้อยสิบหกนะครับหรือว่าพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทางราชการจึงได้ลดฐานะ เมืองพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอพิบูลมังสาหารให้พระบำรุงราชผูนะครับ เจ้าเมืองคนที่สองเป็นนายอำเภอพิ พิบูลมังสาหารมีอาณาเขตกว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ สามพันห หกร้อยสี่สิบหกจุดสองสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทางราชการก็ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอพิบูลบังมังสาหารนะครับเปลี่ยนจากมอม้าเป็นบอบอใบไม้นะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเปลี่ยนชื่อนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสองกิ่งอำเภอ ด่านปากมูลสังกัดอำเภอพิบูลมังสาหารประกอบด้วย ด่านปากมูลสุวรรณวารีบ้านด่านและโขงเจียมได้ยกฐานะเป็นอำเภอบ้านด่าน ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอโขงเจียม และอำเภอโขงเจียมเดิมได้รับพระราชทานเปลี่ยนนามเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่จนถึงปัจจุบันนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดทางราชการก็ได้แยกพื้นที่ตำบลตาลสุมอำเภอจิกเทิงตำบลสำโรงออกจากอำเภอพิบูลมังสาหารและตั้งตำบลขึ้นใหม่อีกสามตำบลได้แก่ตำบลหนองกุงตำบลนาตำบลนาคาย ตำบลคำว่า แยกออกจากอำเภอพิบูลมังสาหารเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอตาลสุม และเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอตาลสุม ในปัจจุบัน ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จังหวัดอุบลราชธานีได้ขอให้กระทรวงมหาดไทยจัดตั้งอำเภอสิรินธรเป็นกรณีพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในขณะนั้นนะครับ ในวโรกาสที่มีพระชนมายุครบ สามสิบหกพรรษาในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางราชการจึงได้แยกตำบลคำเขื่อนแก้วของอำเภอโขงเจียมและตำบลคันไร่ตำบลช่องเม็กตำบลโนนก่อตำบลนิคมลำโดมน้อยตำบลฝาง คำของอำเภอพิบูลมังสาหารจัดตั้งขึ้นเป็นอำเภอชื่อว่าอำเภอสิรินธรตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งอำเภอสิรินธรพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ การแบ่งเขตการปกครอง อำเภอพิบูลมังสาหารแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสิบสี่ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบหมู่บ้านนะครับก็คือหนึ่งตำบลพิบูลมังสาหาร อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะครับ สองตำบลกุดชมพู มีสิบเก้าหมู่บ้าน สามตำบลดอนจิกมียี่สิบสามหมู่บ้าน สี่ตำบลทรายมูลมีสิบหมู่บ้าน ห้าตำบลนาโพมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน หกตำบลโนนกลางมีสิบสองหมู่บ้าน เจ็ดตำบลโพไซมีสิบเก้าหมู่บ้าน แปด ตำบลโพสีมี สิบสี่ หมู่บ้าน เก้า ตำบลระเวมี สิบสอง หมู่บ้าน สิบ ตำบลไร่ใต้มี สิบห้า หมู่บ้าน สิบเอ็ด ตำบลหนองฮีมี สิบหก หมู่บ้าน สิบสอง ตำบลอ่างศิลามี สิบเจ็ด หมู่บ้าน สิบสาม ตำบลโนนกาหลงมี เก้า หมู่บ้าน สิบสี่ ตำบลบ้านแขมมี แปด หมู่บ้านนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ และสถานที่สำคัญก็ได้แก่ แก่งสะพือนะครับ แก่งสะพือนะครับ เรามีแก่งไก่เคียนะครับ แก่งลำดวน แก่งไฮนะครับ ภูกระแต ดอนคำพวง มีคล้องใหญ่บ้านไซมูล อนุสาวรีย์พระบำรุงราษฎร์นะครับ จุมมณี ดอกสุพรรณิกา สวนสาธารณะภูหล่น โบราณสถาน ดอนขุมเงินนะครับ ส่วนวัดสำคัญนะครับ วัดที่สำคัญก็มีวัดภูเขาแก้ว วัดสระแก้ว วัดดอนธาตุ วัดป่าปากโดม วัดกุดชมพู วัดป่าสนามชัย วัดโพตาก วัดสนามชัย วัดกิติราชเจริญศรีนะครับ ส่วนธนาคารที่อยู่ในอำเภอพิบูลมังสาหารก็มีธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธกส ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทยนะครับ มีแทบทุกธนาธนาคารนะครับ สำหรับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่มีความเจริญมาช้านานนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารก็ตั้งอยู่ทางตอนกลาง ค่อนไปทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุบลราชธานี มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆที่อยู่ข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอตาลสุมนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอโขงเจียมนะครับ ทั้งสามอำเภอก็ขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอสิรินธรนะครับ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอบุญทริก อำเภอเดชอุดม และอำเภอนาเยียนะครับ ทั้งสามอำเภอก็ขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอนาเยียนะครับ และอำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราก็เดินทางต่อนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับ หรือว่าถนนสถิตนิมานการนะครับ ถนนสถิตนิมานการไปชมบรรยากาศ ไปชมบ้านเมืองของเขตอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ออกจากเขตอำเภอเมืองพิบูลมังสาหาร ก็จะไปอำเภอสว่างวีระวงศ์ต่อนะครับ ผ่านอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปอำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนสถิตนิมานการนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ